หน่วยที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสัมมนา ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ต่างก็ใช้ระบบการติดต่อสื่อสารอย่างทันสมัย สะดวกและรวดเร็ว หรือที่เรียกว่ายุคของการใช้ระบบสื่อสารแบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาองค์การ หน่วยงาน และบุคลากรให้มีประสิทธิภาพดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สำหรับการสัมมนาจะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาเรื่องดังกล่าวได้เป็นอย่างดี เพราะผลที่ได้จากกระบวนการสัมมนาจะทำให้ผู้เข้าร่วมกระบวนการได้รับความรู้และประสบการณ์อย่างหลากหลายรูปแบบ จากผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุย แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอย่างกว้างขวาง ตามความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาของบุคคลนั้นๆ ฉะนั้นการสัมมนาแต่ละครั้งจึงเป็นสื่อกลางสำคัญต่อการที่จะหาข้อยุติ หรือข้อเสนอแนะอันพึงประสงค์ร่วมกัน เพื่อนำไปใช้ให้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์การ หรือหน่วยงานนั้นๆได้เป็นอย่างดี ความเป็นมาของการสัมมนา คำว่า Seminar มาจากรากศัพท์ของภาษากรีก หรือว่าภาษาละติน จุดเริ่มต้นของการเรียนการสอนแบบสัมมนาได้เริ่มขึ้นในประเทศเยอรมัน เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คำว่าสัมมนามีรากศัพท์มาจากภาษาบาลี โดยนำมาสนธิกันหมายถึงการเข้าร่วมเพื่อเพื่อแสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะ ในอันที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน หรือการหาข้อยุติร่วมกัน หรืออาจแปลสั้นๆว่าการร่วมใจกันหรือคิดร่วมกัน ความหมายของสัมมนา ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายของการสัมมนาคือการประชุมแบบหนึ่งซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และข้อสรุป หรือข้อเสนอแนะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผลสรุปที่ได้ถือว่าเป็นเพียงข้อเสนอแนะ ผู้เกี่ยวข้องจะนำไปปฏิบัติตามหรือไม่ก็ได้ การสัมมนาหมายถึงการประชุมของกลุ่มคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน โดยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การแสดงความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมสัมมนาอย่างมีหลากหลาย เพื่อร่วมกันหาข้อสรุปในการแก้ปัญหา ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาสามารถใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้จริง จุดมุ่งหมายของการสัมมนา จุดมุ่งหมายของการสัมมนา สิ่งแรกเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันระหว่างผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วยกันและผู้เข้าร่วมสัมมนากับวิทยากร เพื่อการศึกษาและก็เรียนรู้ประเด็นต่างๆ ของปัญหาอันที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหา เพื่อค้นคว้าหาคำตอบ ข้อเสนอแนะ หรือหาข้อยุติอันที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อนำผลของการสัมมนาเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจหรือกำหนดนโยบาย และเพื่อการพัฒนาและการปฏิบัติงานให้บรรลุตามเป้าหมาย ประโยชน์ของการสัมมนา ผู้จัดหรือผู้เรียนสามารถดำเนินการจัดสัมมนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับความรู้แนวคิดจากการเข้าร่วมสัมมนา จะช่วยทำให้ระบบและวิธีการทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การสัมมนาจะช่วยแบ่งเบาภาระการปฏิบัติงานของผู้บังคับบัญชา เป็นการพัฒนาผู้ปฏิบัติงาน เป็นการส่งเสริมความก้าวหน้าของผู้ปฏิบัติงาน เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถสร้างความเข้าใจอันดีต่อเพื่อนร่วมงาน และสามารถร่วมกันแก้ปัญหาในการทำงานได้ แล้วก็ฝึกการเป็นผู้นำ องค์ประกอบในการจัดสัมมนา ประกอบไปด้วย ด้านเนื้อหา ด้านบุคลากร ด้านสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ ด้านเวลา และด้านงบประมาณ ลักษณะทั่วไปของการสัมมนา คล้ายกับการประชุม มีการยืดหยุ่นตามความเหมาะสม เป็นองค์ความรู้และปัญหาทางวิชาการ เป็นกระบวนการร่วมผู้ที่สนใจในความรู้ทางวิชาการที่มีระดับใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกัน มาสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ จะอาศัยหลักกระบวนการกลุ่ม เป็นกิจกรรมที่เร่งเร้าให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความกระตือรือร้น มีโอกาสที่จะได้พูดคุย โต้ตอบซักถาม แสดงความคิดเห็นต่อกันทุกคน ได้พัฒนาทักษะการพูด การฟัง การคิด และก็การนำเสนอ ความเชื่อ ความคิด แล้วก็ความรู้อื่นๆ ตลอดจนการเขียนรายงาน เป็นต้น ก็จะมีการฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามในกระบวนการเรียนรู้แบบ Learning by Doing มีผลประโยชน์ร่วมกันในระดับนานาชาติ และก็เล็งเห็นถึงกระบวนการที่จะได้รับมากกว่าผลที่จะได้รับจากการสัมมนา ลักษณะของการจัดสัมมนาที่มีประสิทธิภาพ จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของการสัมมนาอย่างชัดเจน และแจ้งให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนทราบ จัดให้มีการเสริมความรู้และประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แลกความรู้ความคิด ได้ค้นคว้าหรือได้แก้ปัญหาร่วมกัน ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนใช้ปัญญาหรือใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาต่างๆร่วมกัน และผู้ร่วมสัมมนามีบุคลิกภาพแบบประชาธิปไตย ลักษณะการจัดสัมมนาที่มีประสิทธิภาพ ผู้เข้าร่วมสัมมนามีลักษณะในการฟังและการพูด ผู้เข้าร่วมสัมมนามีเจตคติที่ดีต่อหัวข้อสัมมนาและมีใจเป็นกลาง จึงทำให้การสัมมนาได้ผล ผู้นำที่ดีทั้งในการเตรียมการและในการดำเนินการสัมมนา มีการจัดการที่ดี มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบถ้วนและมีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกผู้เข้าร่วมสัมมนา ปัญหาที่พบในการจัดสัมมนา ปัญหาทางด้านบุคลากร ด้านการเงิน ด้านวัสดุอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ทางด้านการจัดการ แนวทางการเรียนการสอนแบบสัมมนา อย่างแรกจะต้องเลือกหัวข้อที่จะมาสัมมนา ศึกษาค้นคว้าข้อมูล นำข้อมูลมาร่วมอภิปรายและนำเสนอ ร่วมกันสรุปและก็ประเมินผล